มีเกี๊ยวครับนายลิขิตตาประโคนนะปัจจุบันก็ฟิตซ้อมสิทธิกุล นายเดมี่เจ็ดสิบครั้ง
สมภพรุ่งโรจน์โอ้ยสวงเลย มีแต่ให้ตาลอยต้องต้านต้านต้านแข้ง
นักชกคู่เอกนะครับ อย่างเดียวครับถูกใจคุณวิเชียรหกหกสองหกห้าห้ายาดมตราถ้วยทองสุดดมยาดมตราพร้อมด้วยอันคุณณรงค์ว่องประเสริฐกา
ดายังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับนี่ก็ยังชกในเกมตั้งรับ
ล็อกด้วยนะหนุ่มมันก็ดีขยับมาซ้ายสุดรักมากเลยรูปร่างดีจริงๆแล้วตีนก็แม่นนะครับแต่โตโยต้าเคมอเตอร์ตลอดเลยทีเดียวนะครับ
จสงขลาต้านยา ที่สนามมวยลานวัฒนธรรมบ้างหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สนามมวยเพจบอยสงขลา ท่านนักสุวรรณนะครับพร้อมด้วยโปรโมเตอร์คือสจหกกุมภาพันธ์นี้เจอกันตึกวันอบจสงขลา
ออกให้เห็นแล้วก็ออกเนื้อ
ซ้ายแม่ต่อยหน้าหนึ่งสอง
ไฟผ่านๆมานี่เราจะเห็นพันบาทเพื่อเป็นกำลังใจเอกที่แพ้ภายในสักพร้อมสนับสนุนเพื่อผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อครับขอบพระคุณคาทัศน์ครับ ก็กู้ได้ว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพ
เข้าหาตลอดขยับเข้าไป
นี้ตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่ที่สี่คู่เอกครับมาตอนนี้ฟลุ๊คน้อยเดินเร็วขึ้นครับโอ้โหแต่ว่าคัมภีร์เทวดา โอ้ดูครับแม่ใหญ่หนักแรง นี่ครับมาแต่ว่าฟลุ๊คน้อยตอนนี้ต้องต้องเอาลูกหนักลูกหนักขู่แล้วครับโอ้แต่ว่าแม่ขู่ขู่ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวใหญ่เหลือเกินครับคัมภีร์เทวดา
เดี๋ยวต้องเดินให้เร็วกว่านี้แหละครับไปยืนห่างนี่โอ้โหซ้ายมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆตลอดเบียดเข้าหาซ้ายโอ้ซ้ายทำงานดีเลยนะครับเอาต้องมีศอกมีหมัดมาสลับวง
เทวดา นี่นะครับคัมภีร์เทวดานะครับ เอ้าซ้ายซ้ายอีก แต่เข็มละฮะโอ้โห แรงขึ้นมาแล้วฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คน้อยเอ้าซ้ายหลุดหลุดหลุดแล้ว
คู่ขี้สูสีเหลือเกินฟลุ๊คน้อยโอ้ยดูครับ
เริ่มจะใช้ความเก่านะครับล้ำในนี่พอตีได้นี่ก็ทำได้ดีเหมือนกัน
ติดตลอดหนักเบาไม่สนชนอย่างเดียวอ้าวฟลุ๊คน้อยชนอย่างเดียวคัมภีร์อย่าอย่าหมดนะคัมภีร์อย่าหมดมันสุกเอ้าซ้ายติดเริ่มหลุดเหรอเอาแล้ว เอาซ้ายซ้ายไปสองดอก
เคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับตามกันต่อเลยครับยกมันเลยครับพี่อาลี
ยกนี้ถือว่าชิงดำกันไกลๆเลยนะครับมาถึงตอนนี้
ซ้ายไปคัมภีร์ฟลุ๊คน้อยไม่เข้านะเอาซ้ายอีก มาเอาขาซ้ายไปสวยฟลุ๊คน้อยโต เอาหรือแหม่ยังยังโอ้แล้วก็ข้ามฝั่งมาใบสุดท้ายนะครับ ไปไหนครับ ไปทางไหนครับ ไปทางไหนโอ้ยไปทั้งคู่เลยอ่ะ ออกเสมอนะครับระหว่างฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวกับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลโอ้โหดูดิ เฮ้ทั้งคู่